เรามาเปิดตัวดีกว่าตกลงเลี้ยงต้อยนะพี่เจอแล้วน้องเบส
น้องเบสมา
สวัสดี
โอ้โหสวัสดีครับลูก
ค่ะ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหล่อๆเลยครับหวัดดีหล่อๆเลยหวัดดีครับ
โอ้ชอบตรงไม่เขินไม่อายไม่เคอะเขินนี่แหละกี่ขวบกี่ขวบครับลูก
พี่ มาหวัดดีพี่ตรงนี้นะครับ
เบสกี่ขวบ
หนูกี่ขวบแล้วลูก
4 ขวบ
4 ขวบ
ตกลงที่บอกว่าเลี้ยงต้อยน้องเบสนี่คือใครยังไงจ๊ะน้องแอน
ชื่อเด็กชาย
มันไม่รู้ว่าจะมีลูกเองยังไงก็เลยต้องไปขอคือไม่มีเวลาทำด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะก็เลยไปขอ
ไม่มีเวลาทำแล้วก็ไม่มี
แล้วก็ไม่มี
สารตั้งต้นด้วย
ดูเขายิ้มดูเขายิ้ม
ไม่มีก็เลยไปขอแบบคือจริงๆก็เป็นญาติๆกันนี่แหละค่ะ
คือเราอยากมีของเราเองอย่างเงี้ยเหรอเลี้ยง
อยาก มีเบสเนี่ยเขาจะมีพี่สาวคนหนึ่งชื่อน้องเบนตอนนี้13ขวบซึ่งเบนเนี่ยแอนก็จะเห็นมาตั้งแต่เล็กแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอยากให้เบนมาอยู่ด้วยจะขอมา เขาก็เลยบอกว่าเขามีลูกคนเดียวบอกก็เดี๋ยวมีอีกคนนึงก็เอามาให้ทั้งสองคนเลย
เอาสองคนเลย
เอาสองคนเลยแต่เขาบอกว่าไม่มีหรอกเขาคุมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าหลุดคุมเมื่อไหร่ฉันเอา <laughs> สรุปหลุดจริงๆ
โอ้เหรอ
หลุดจริงๆก็รับปากกันไว้แล้วใช่
หลุดเป็นเบสมาแล้วเอามาสองคนเลย
เอามาสองคนเลย
เอาแล้วพ่อแม่เขาทำไงอ่ะ
ก็ช่างพ่อแม่เขา
เอาโอละโอละโอละ
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่สะดวกที่จะมีตอนแรกด้วยแหละแต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรมีแล้วอย่าไปทำอะไรนะก็คือขอเลย
อ๋อ
แต่เขารู้ใช่ไหมว่านี่คือพ่อแม่เขาและนี่ก็คือหรือเรียกพี่แอนว่าแม่เลย
เขารู้แต่เขาอยู่กับแอนมาตั้งแต่5 เดือนไง
หนูเรียกว่าอะไร
แม่แอน
เอาแม่แอน
แม่แอน
นี่ขอได้ไหมอ่ะ ก็มีคนแรกแล้วนี่ขอได้
เอาพี่ ไปทำเอาเองสิ
คุณไม่ใช่โปเกมอน
อ๋อเหรอ
หรือว่าตุ๊กตาเทพจะมาขอกันจะบ้าเหรอ
ลูกเบสไปเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับป่าเร็วๆ
โอ้
ไปไหมลูก
ที่บ้านมีกางเกงแพ้ไรตัวนะ
ไปไหมพี่คนนี้คนสวยนะใจดีด้วย
โถ เออ
ค่ะ
อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
โอ้อะไรอะอะไรอะ
แปลว่าอะไรลูก
ร้องไห้ร้องไห้
ปิดตาไม่เอาเหรอไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอาพวก
โอ้
โอเค
เรา
ระหว่างเนี้ยเห็นบอกว่าน้องเบสเนี่ยร้องลิเกก็เป็นเต้นก็เก่งมากด้วยอยากดูอ่ะ
เอาอะไรก่อน
เอาหนุ่มฟอ
อ่ะลุกมาเดี๋ยวแม่ช่วย
เอาหนุ่มฟอหนุ่มฟอ
หนึ่งสองสาม
หนุ่ม
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย
เออ
เมื่อวานผมไปปากเกร็ด
เออ
เมื่อวานผมไปปากเกร็ดเฮ้ยสาวๆสะเก็ดเฮ้ยณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
ชอบจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยอะ
แม่แอนลิเกก็ได้ใช่ไหม
ได้ผมมันโจรอ่ะ
ผมมันจอนไอคนหล่อ เรียกว่าหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยว สาวแก่ไม่ ไม้เกี้ยว
อุ้ย
ฉันหล่อคนเดียวและรู้หวน ช้ำมันหล่อเสด็จญาติ
เออ
เรียกว่าขนาดมีเฮียกูหวน
นี่
โอ้ย อยากเป็นนางเอกคู่อ่ะพี่แอนแต่งให้หน่อยสิ
อันนี้เป็นนี่เบสนั่นนางเอกนะลูกนั่นนางเอกนะเดี๋ยวร้องคู่กับพี่อ้นนะนั่นพี่อ้นเป็นนางเอก
ขออนุญาตนะเบสยืน
อ่ะยืน
ขออนุญาตเหรอ
ขออนุญาตเหรอ
ขออนุญาต
ขออนุญาต เพราะขออนุญาตก่อนไงเพราะเบสเป็นลูกแม่แอนไงใช่ไหมให้เบสเป็นพระเอกแล้วเดี๋ยวแม่แอนแต่งประโยคให้เราร้องเนี่ย
อปติเทอปติเทเทโถอปติเทอปติเทเทโถ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพระเอกเจอนางเอกต้องร้องเพลงนี้เลยเหรอ
เอาแต่พระเอกต้องเต้นด้วยเพลงนี้ก็ได้เพลงนี้ก็ได้ต้องเต้น
เพลงนี้
มันเป็นกระดาษปา
เต้นแล้วเต้นแบบหนุ่มฟ้อเลยอติเทอะ
นางเอกเป็นผีนางเอกเป็นผี
สมมตินางเอกนั่งแต่งหน้าอยู่อะอปติเท
คืนดีพี่มาหาวันดีคืนดีพี่มาหาหลอกเราคืนดีพี่มาหาหลอกเราคนเป็นคุณซ้ำพี่เดินเป็นเราดีเรือซ้ำพ่อ
วันดีคือ
อะไรลูก หนูพูดอะไรฮิปฮอปอ๋อฮิปฮอป
แม่ไม่อยู่นี่ใครอยู่กับเขาอะคะพี่แอนไป บอลิวูดอะ
ก็ คุณแม่เขานั่นแหละค่ะก็จะเรียกมา
อ๋อ ก็ฝากไว้กับคุณแม่
ค่ะแล้วก็คุณยายก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแอนจะไม่อยู่นะก็จะเป็นคุณยายกับคุณแม่เขาก็จะสับมาดูกัน
อู้แล้วไม่คิดถึงใจจะขาดเลยเหรอไปอยู่นู่นอ่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยตอนนั้นที่เบสยังแบบแบเบาะอยู่อ่ะเพราะว่าแอนเลี้ยงเขาเองคือเลี้ยงกับมือตื่นตีสี่ตีห้า
ให้นมเอง
คือแบบ คือไม่ต้องมีผัวแล้วคือไม่ต้องมีผัวแล้วอะคือเลี้ยง
คือว่าคิดในใจว่าเอา
คือไม่ต้องแล้วอะ
โทรเรียกแม่เอาไปเลยได้ไหมคืน
ไม่เลย
ไม่เอาแล้วแคนเซิล
ไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเลี้ยงขนาดนั้นเลยอะตื่นก็ต้องเอานมป้อนตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย
หรอ
อยากเป็นลิเกพระเอกลิเกเหมือนพี่เอไหมครับ
อยากไหมคะ
อยากครับ
อยาก แต่ได้เลยนะคมอย่างนี้โอ้หล่อมากๆ
หล่อมากเลยอะ
เล่นได้แล้วคนก็ชอบ
อ่ะ พี่แอนเข้าวงการแน่ๆเพราะหล่อจริงๆแล้วเขาเคยไปอินเดียกับเราไหมคะเคยไป
ฉลาดด้วย
ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าคือปกติเนี่ยจะยังไม่เคยพาน้องไปต่างประเทศด้วย
เที่ยวไหม อ๋อยังไม่เคย
ยังไม่เคยไปค่ะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็คงต้องไปแล้วค่ะเพราะว่า
ยังตัวน้อยอยู่
จ้ะ
เขาสามารถแต่เขาจะไปภูเก็ตกับแอนบ่อย ไปบ้านที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบขึ้นเครื่องบางทีพอแอนถือกระเป๋าเขาจะแล้วแม่ซื้อตั๋วให้หนูยังหนูต้องไปด้วยนะเดือ
อ๋อ
แล้วเบสไปโรงเรียนยังลูกไปโรงเรียนยังครับ
กระเตย เรียนแล้วครับ
เรียนแล้วครับ
โอ้
อยู่อสามเหรอ
หนูบอกเลยหนูชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายอะไรครับแนะนำตัวเด็กชายครับ
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายอารยสัมมนบารมี
โอ้โห
อยู่อนุบาลอะไรลูกอยู่ห้องอะไร
อยู่ห้อง
KG2F
ฮะ
G อะไรนะลูก
KG2F
อ๋อ KG2
KG2F
KG2 KG2
Kindergarten อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
KG2F ก็
คุณครูประจำชั้นชื่อ
ครูเล็ก
คุณเล็ก
ครูอ้อม teacher เจอ่ะ
อ๋อที่เจ
ที่
อ๋อเพราะเป็นแบบโรงเรียนสองภาษา
ค่ะ
แล้วแม่แอนดุไหมครับ
ดุนิดหน่อยครับ
ดูนิดหน่อย
นิดหน่อยคือยังไงตีไหมลูกเคยโดนแม่แอนตีไหม เคยเหรอตีตรงไหนแม่แอนตีตรงไหน
ไม่รู้แม่นี่ฉลาด
ก็ชอบไปตรงแขนมั่ง
นิดนึง
แล้วเราทำผิดอะไรล่ะลูกแม่เขาถึงตีเอาอะครับ
ใช่ไหม เรื่องอะไร
เรื่องที่ดื้อ
เรื่องที่ดื้อ
เรื่องที่ดื้อดื้อ
อย่าเจาะจงได้ไหมหนูเครียดแล้ว ถ้าคือว่าเรื่องที่ดื้อก็เรื่องที่ดื้อนั่นแหละ อย่าโฟกัสหนู
แต่แอนชอบแกล้งลูกด้วยค่ะ
ชอบแกล้ง
แกล้งอะไรลูกเขาล่ะ
อุ้ยแกล้งทุกอย่างค่ะ
อาทิ
แล้วหนูก็แกล้งแม่กลับด้วย
อ๋อเหรอหนูแกล้งแม่เรื่องอะไรไหนเล่าซิไหนแกล้งแม่เรื่องอะไรเล่า
เขาชอบดึงกางเกง
เอาเหรอดึงกางเกงดึงลูกลงมาเลยเหรอ
จริงคือแบบอยู่ในห้องอย่างเงี้ยคือเราอะชอบแกล้งเขาคือแบบบางทีเขาเดินเดินอยู่แล้วเราก็แบบเดินมาแล้วก็ดึงกางเกงวืดลงอะไรเงี้ยบอกว่าว้ายโป๊จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำ
เขาทำเรา มันลงมาถึงไหนล่ะ
ลูกคนนี้ก็คือดีว่ามันอยู่ในห้องนอนคืออยู่กันเองตามลำพัง
ลงมาใต้สะโพกเลยเหรอ
หมด
หมด ลงมาเอ้า
ใส่ชุดนอนไงเข้าใจปะ
แล้วลูกปิดหน้าเลยอ่ะลูกไม่อยากจะดู
แล้วก็หัวเราะนั่งหัวเราะแบบเป็นเรื่องเป็นราวมาก
แล้วเป็นเด็กมีความแสบวีรกรรมอะไรบ้างไหมคะตัวเล็กเนี่ย
โอ้ยมาก
เขาแตกเขาหักอะไรตรงไหนบ้างไหม
เขาเป็นคือเขาพูดอะไรที่แบบเราคิดไม่ถึงอะตั้งแต่ประมาณสัก3 ขวบอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแล้วคือแอนไปถ่าย photobook แล้ววันนั้นน่ะมันเป็นเสาร์อาทิตย์ปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเวลาของเราเขาก็จะต้องอยู่กับแอนแต่วันนั้นน่ะเราพาเขาขึ้นรถไปด้วยแล้วก็ไปส่งแอนที่สนามบินเขาก็แบบว่า แม่ทำไมแม่ต้องไปล่ะวันนี้วันเสาร์แล้วก็บอกว่าแม่ต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ร้องออกมาเลยเขาบอกว่าหนูไม่ยอมหรอกมันเป็นสิทธิ์ของหนู
สิทธิ์ของหนู
วันเสาร์อาทิตย์มันเป็นเวลาของหนู
ถูกต้อง
ถ้าแม่จะไปอ่ะใช่แล้วเขาก็พูดออกมาแบบถ้าแม่จะไปหนูก็ต้องไปด้วย
แล้วทำไง
แล้วคือใส่เสื้อกล้ามอ่ะก็ต้องเอาเสื้อแฟนคลับอ่ะขอยืมเสื้อแฟนคลับให้เขาใส่แล้วก็ซื้อตั๋วให้แล้วก็ต้องขึ้นเครื่อง
ไปเหรอ
พาไป
เบสลูกเราเจ้าชู้ไหม
มีแฟนย่างเอางี้ดีกว่า
สาวมาจีบลูกไหมคะ
มีไหม
มีแฟนปะ
โอ้ตาตา
หนูมีแฟนยังคะตอบแม่ก่อนเร็ว
แฟนกี่คนครับ
เข้าใจเปล่า ชื่ออะไรบ้างแฟนชื่ออะไรบ้างลูก
บอกเลย
นางฟ้า
ชื่อนางฟ้าน้องอิม
แล้วก็อาโป
อาโปรักใครมากที่สุด3คน นางฟ้าอิมหรืออาโปถ้าให้เลือก1คนเอาคนเดียว
มีแฟนแล้วอย่างนี้ไม่รักแม่แล้วใช่ปะ
โอ้โหแม่ก็ห่วงไปยัน4 ขวบแม่ก็ร้ายกว่าลูกอีกอะ
สลบ
สลบเลย
สลบเลย
รักแม่แอนแค่ไหนลูก
ฟ้า
ตายอนาคต
และแอนล่ะรักลูกเบสแค่ไหนครับ
ก็รักมากแหละรักจนรู้สึกว่าไม่ต้องมีลูกจริงๆแล้วเพราะว่าถึงมีก็รักไม่ได้มากกว่านี้แล้วค่ะ มันก็ทำเต็มที่แล้ว
เลี้ยงยังไงเนี่ยบอก switch on ก็ on พอ switch off ก็นิ่งไปเลยนะเหมือนไม่มีเบสอยู่ในนี้
แต่อยู่บ้านแต่ซนมากซนมากก็ซนตามภาษาเขาเลย
น่ารักมากแล้วก็ยินดีกับน้องแอนด้วยนะการงานก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะความน่ารักแบบนี้จากน้องแอนแล้วก็น้องเบสด้วยขอบคุณนะครับ
บอลลีวูดลองให้มาทำท่าเก้งกวางบังชะนีกับเราดีไหม
ไหนๆมาเก้งกวางบังชะนีชวนน้องเบสทำด้วย
เก้งกวางบังชะนี
เจ๊กเจ๊กเจ๊กเลยเจ๊ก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 
ช่วงหน้านะฮะช่วงทำมาค้าขึ้นนะฮะวันนี้เรามีทั้งของหวานมาจากกาญจนบุรีเลยนะฮะ
กาญจนบุรี
แล้วก็มีของคาวมาจากสุพรรณบุรีด้วย
ขี้เกียจอะพี่
เหมือนกันเลยอะ
ขี้เกียจแก้ช่วงหน้ากลับมากับทำมาค้าขึ้นครับ อร่อยแน่